หวาดส้มเยอะมาก เออ
ครับมันติดระยะมึงอ่ะ
มันติดเลยวะ
มันดูดสองคนไอ้เหี้ยมันดูดสองคนเมื่อกี้มันดูดเลือดสองคน เนี่ยมันอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ โหยเอ้ยไอ้เหี้ยออกไปโอยจริงๆเลยไอ้สัตว์
หายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อตาย
รักกันไว้เถิดไอ้เหี้ย
แล้วมึงเสือกทีเข้ามาด้วยนะ
เริ่มเดือดแล้วเดือดแล้ว ไอ้แอฟ
อะไร
เงาอีกแล้ว
อ้าว
ติดไอ้เหี้ย เหี้ยเอ
เฮ้ย้
ย
โทษว่ะ
โอ้ยเอ้ยมึงกลางตรงไหนก็กลางนะกลางโคตรโกง โอ้ ไอ้เหี้ยเล่นยากเลยสัส
เอมเบอร์ เอมเบอร์
มาหามึงแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยโหแอปช่วยกูได้ปะ
กูยกมึงกูยกมึง
กูติดงูมึงอีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ใช่ความผิดกูแล้ววะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันดึงกูเข้าไปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรอบหน้าเอางูตัวใหญ่มานะ
<laughs> มั่นใจว่ากู MVP
สวยสวยสวย ถ้ากูไม่ตายดึงได้แบบนั้นได้ไงก็ชนะครับ
มึงแม่งไป